สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ครับที่ให้เกียรติให้ผมมาในวันนี้ครับขอบคุณครับ ตื่นเต้นครับก็ มา standby ที่นี่ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่เพิ่งมาตื่นเต้นเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะ ก็ ในเรื่องของงานด้วยครับแล้วก็วันนี้เจ้าสาวก็สวยมากเลยครับวันนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกว่างานที่เขาใหญ่เล็กน้อยคือคนละแบบกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นพี่ๆน้องๆแล้วพี่ๆนักข่าวนี่คือมากันเยอะมากก็ ตื่นเต้นค่ะ <laughs> แล้วก็ ยังไงก็จะขอต้อนรับอย่างดีที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าค่ะ ชีวิตคู่ใช้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แต่ก็ ยังไม่ค่อยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันสักเท่าไหร่อะค่ะตอนนี้ก็ยังก่อนหน้านี้ก็คือยังเตรียมงานของวันนี้ค่ะวันที่สี่อยู่แล้วก็คือตื่นเช้ามาก็ตระเวนออกแจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังเตรียมงานอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยได้พักแต่ว่าก็ได้ใช้ชีวิตคู่ ไปบ้างแต่แอฟอาจจะยังไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อันนี้ออกตัวไว้ก่อน
ก็ ดีครับก็มีคนมา อยู่ร่วมด้วยแล้วก็ ตอนนี้ก็มีคนทำอาหารเช้ากินทุกเช้าแล้วสบายแล้ว อะไรนะครับ ก็ได้ทานบ้างแล้วครับแต่อย่างที่แอฟเรียนให้ทราบเมื่อกี้คือ ตอนนี้เรายังยุ่งกับงานวันนี้อยู่เตรียมงานแล้วก็ ไล่ตระเวนแจกการ์ดเชิญแขกผู้ใหญ่ต่างๆก็เลยยังไม่ได้เริ่มใช้ชีวิตคู่จริงๆดูครับแต่แอฟก็ เริ่มเริ่มบ้างแล้วอย่างเช่นตอนเช้ามาก็ทำกับข้าวอะไรก็พยายามทำให้กินอยู่ก็เป็นคนที่ทำกับข้าว เก่งมากครับขนาด
เมเมนูที่ว่า
ขนาดเอ่อ บะหมี่สำเร็จรูปยังทำให้ไม่อร่อยได้นี่เก่งมากครับ
จำคำแรกที่คุยกันได้ไหมคะหลังจากที่แต่งงานแล้ว
คำแรกนะฮะ
ที่ตื่นมาแล้วมองหน้ากันอะ
ยังยังยัง ก็ส่วนมากเวลาตื่นมาตอนนี้ก็จะ ตรงไปที่เรื่องงานเลยเพราะว่าต้องเตรียมงานเยอะจริงๆยังไม่ค่อยได้มีเวลาสวีทกันเท่าไหร่เลยครับแต่หลังจากวันนี้ก็คงสวีทขึ้นเยอะแล้ว ครับผม
เอิ่มยังยังไม่ได้ plan ค่ะแต่ว่าก็เป็นของขวัญที่คุณพ่อแอฟให้ค่ะ เดี๋ยว ยุโรปค่ะแต่ว่าเดี๋ยวระบุอีกทีค่ะ
วางแผนชีวิตครอบครัวยังไงคะทั้งคู่เลยในฝ่ายสงกรานต์จะวางแผนชีวิตครอบครัวของตัวเองยังไงในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว
ก็เตรียมเตรียมเตรียมก่อนหน้านี้แล้วไม่ไม่ได้เพิ่งมาเตรียมตัวหลังจากแต่งงานแต่ว่าเราก็พอบอกแล้วว่าเราจะแต่งงานกันแล้วนะ ก็เตรียมตัวมาโดยตลอดก็ต้องขยันทำงานเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องดูแลเพิ่มอีกหนึ่งคนเล็กหน่อยเรามีลูกก็ต้องดูแลอีกก็เตรียมตัวมาเรื่อยๆครับครับ
แล้วแอปล่ะ ในหน้าที่ภรรยาวางแผนครอบครัว เตรียมไปลงคอร์สเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออันนั้นเป็นแผนนะคะคือตอนนี้คิดว่าจะต้องลงคอร์สทำกับข้าวแล้วค่ะ
เออแผนอย่างหนึ่งเออแล้วอย่างอื่นล่ะคะมีแบบ
ค่ะ
อะไรยังไงแผน
เอ่อเรื่องลูกคงอีกสักพักนึงนะคะค่ะตอนนี้อยากให้การเขา concentrate กับงานให้ได้เต็มที่ก่อนนะคะ
แล้วพอแต่งงานปุ๊บจะเป็นผู้บริหารโบนันซ่าเลยหรือว่าจะกลับไปเล่นละครเหมือนเดิมไหมครับ ผู้ใหญ่
คงทำทั้งสองอย่างค่ะคือแอฟก็มีความสุขกับงานทั้งสองอย่างคืองานงานอาชีพการแสดงของแอฟก็ยังคงเป็นเป็นชีวิตของแอฟเลยค่ะยังไงก็คงยังทำต่อไปแล้วก็ ส่วนงานที่ที่จะไปพอจะมีส่วนเล็กๆไปช่วยการได้บ้างก็เป็นงานที่มีความสุขค่ะเวลาที่แอฟไปอยู่เขาใหญ่ก็เลยถ้าถ้ามีส่วน อะไรที่แอฟพอช่วยได้สำหรับงานที่โบนันซ่าแอฟก็ยินดีช่วยตลอดมาอยู่แล้วค่ะ
แล้วหลังจากนี้ทั้งคู่จะไปอยู่เขาใหญ่เป็นหลักหรือเปล่าคะหรือว่าจะมาที่โบซ่าไม่เรือนหอที่กรุงเทพหรือเปล่า
คงไปกลับนะครับเพราะว่าด้วยงานที่ผมทำอยู่ในตอนนี้มันจำเป็นต้องที่ต้องอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็งานของแอฟด้วยแต่ว่าที่เขาใหญ่เราก็ทิ้งไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นก็เป็นธุรกิจของครอบครัวทุกเสาร์อาทิตย์หรือเวลาว่างเราก็พยายามที่จะลงไปเพื่อดูแลงานของครอบครัวเราครับ
มีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันไหมคะเรื่องคู่ชีวิต
ไม่เคยได้สัญญาเลยค่ะ อันนี้เพิ่งรู้ตัวอีกทีอ้าวแต่งไปแล้วไม่เคยสัญญาอะไรกับเรา
เอาวันนี้จะสัญญาอะไรไหมคะ
คือทุกทีคู่อื่นนะครับก่อนแต่งงานเขาต้องทำสัญญาอะไรใช่ไหมครับแต่เราเป็นคู่ที่แปลกมากเลยยังไม่ได้ทำสัญญาอะไรกันเลยแต่ว่า ไม่บอกเลยครับถ้าถ้า แอฟอยากได้อะไรแล้วที่ผมสามารถทำได้ผมก็ทำอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ไม่มีอะไรค่ะก็ขอให้เขา น่ารักแล้วก็ดีกับแอฟดีกับครอบครัวของแอฟอย่างนี้ไปตลอดไปค่ะแค่นี้ก็พอละค่ะ
ยังมีอะไรที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันอีกไหมคะ
คงมีเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็ <laughs> ยิ่งอันนี้เราเราเพิ่งมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็คงจะต้องเจอเจอเรื่องอะไรที่จะต้องปรับกันไปเรื่อยๆแต่ก็คิดว่าไม่ไม่มีปัญหาค่ะ
ครับก็ครับ
จะต้อง จะต้องปรับตัวในเรื่องของการรอแต่งหน้าไหมคะ
โอ้โหรู้ใจแล้วเนี่ย จะพูดแต่ไม่กล้าพูดเนี่ย ถ้าถ้าก็ไม่เป็นไรครับชินแล้วฮะ
เออ
รอได้รอได้
เออ รอ
ก็สมมติถ้างานแปดโมงก็อาจจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้ตื่นตีสามอะไร
ขอถามแบบชุดวันนี้หน่อยอะค่ะวันนี้
วันนี้ชุดทีมงานชุดอะไรยังไงคะ อ่าอ่าอ่าชุดนี้ชุดสัมภาษณ์ใช่ไหม
คือ
ค่ะก็ของแอฟตอนแรกด้วยความตั้งใจแรกเลยจะขอมีชุดเดียวเพราะไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่ารู้ว่าเจ้าบ่าวเดี๋ยวสงสารเจ้าบ่าวต้องคอยสรุปสุดท้ายก็ก็จบลงเหมือนทุกคนค่ะคือมีชุดแถลงข่าวชุดชุดในพิธีแต่งงานแล้วก็ชุด after party ค่ะ
สามชุด
สามชุดค่ะ
การล่ะคะเปลี่ยนบ้างไหม
ผมครับผมชุดเดียวก็แย่ครับ สามชุดไม่ไหว ขออนุญาตครับ
มีของแทนใจไหมคะอย่างนี้ดีกว่า ของแทนใจให้กันในวันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
คือคงไม่ได้เป็นทางการขนาดที่จะเป็นของขวัญวันแต่งงานนะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาก็มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย
ด้วย
<laughs> เซอร์ไพรส์แบบไม่ไม่ไม่ ตามตามสไตล์ตามสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอะคะ
เป็นเป็นแหวนค่ะเป็นแหวนคือเขารู้ว่ามีแหวนวงโปรดของแอฟที่ชอบและทำหายไม่ไม่ใช่วงนี้นะคะ ค่ะก็เป็นเป็นแหวนเพชรรูปโบ แล้วทำหายไปแล้วแล้วก็คือบ่นอยู่หลายเดือน ค่ะจนเมื่อคืนนี้เขาก็แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เดินมาเขาก็แบบยื่นมือมาตีเขาก็สวมแหวนให้ก็อ้าวเอาไปเห็นเหนื่อยตอนนี้เตรียมงานเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นแหวนเพชรโบเหมือนกัน
ค่ะค่ะเหมือนเดิมแบบเดิมเลยค่ะเขาก็คืออะไรแบบนี้ค่ะที่แอฟชอบคือมันไม่ใช่เป็นมูลค่าที่ตัวของแต่ว่า มันคือความใส่ใจแล้วก็คือความตั้งใจที่เขาวางแผนไว้ให้แล้วเขาก็แอบไป โทรติดต่อร้านที่แอฟซื้อร้านนี้ว่าขอแบบเดิมไซส์เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบเห็นตัว
เดี๋ยว
จะมีจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เดี๋ยวขอขออุบไว้ก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวถึงเวลางานแล้วเดี๋ยวจะอาจจะมีฮะ
แล้วเจ้าสาวเราจะมีอะไรให้กับเจ้าบ่าวไหม เจ้าบ่าวชอบเซอร์ไพรส์ไงเจ้าสาวเซอร์ไพรส์ไปบ้างยัง
เจ้าสาวตอนวันมั่นนะครับเจ้าสาวก็มีเซอร์ไพรส์ผมพอดีผมมีนาฬิกาเรือนหนึ่งที่อยากอยากได้เขาก็ไปแอบซื้อมาให้แล้วก็มอบให้ตอนวันงานมั่นนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่
อันนั้นของคุณพ่อด้วยคุณพ่อด้วย
อ่าครับต้องขอบคุณพ่อแอฟนะครับ
พูดถึงเรื่องการมีลูกว่าอีกอีกสักพักแต่ถ้าเกิดมีขึ้นมาอยากได้ชายหรือหญิงคะ เอาสงกรานต์ก่อนก็ได้เออ plan ไว้จะกี่คนหรืออยากได้ชายหรือหญิงอย่างเงี้ย
คือผมอยากมีสักสองสามคนถ้าเป็นไปได้
อืม
งั้นชายหญิงไม่เกี่ยงครับแต่ว่าถ้าลูกคนแรกออกมาเป็นผู้ชายก็ดีเพราะว่าจะได้ดูแลน้องๆได้
อืมแอปล่ะ
แสดงว่าเป็นแบบ ค่ะ ตอนนี้ก็บอกไหวไปก่อน
เออแล้วแอปล่ะอยากได้กี่คนตามใจของเรา
ค่ะ ก็คงอย่างเงี้ยละค่ะสักไม่ไม่เกินสามนะคะว่าคนสองคนก็พอแล้วนะ ประมาณนี้ ค่ะแต่จริงๆแล้วยังไงก็ได้ค่ะกี่คนก็ได้เพศไหนก็ได้ขอให้ออกมาเป็น เด็กน่ารักเชื่อฟังค่ะ
เปรียบความรักเหมือนกับละครที่แอฟเล่นคิดว่าคู่ของแอฟกับสงกรานต์เหมือนละครเรื่องไหนคะ
ยาก ใกล้เคียง ตบจูบอย่างนั้นเลยนะคะ ใกล้เคียงก็ รักประกาศสิทธิ์ก็ก็ใกล้เคียงตรงที่เอ่อด้วยด้วยด้วยอาชีพของพระเอกใช่ไหมคะ <laughs> อยู่เขาใหญ่แล้วก็นางเอกก็รักธรรมชาติเหมือนกันนะคะแล้วก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันที่เขาใหญ่ค่ะอันนี้ก็คงใกล้เคียงสุดค่ะแต่ว่าคงไม่เหมือนในเรื่องเพราะว่าแอฟไม่ได้เป็นลูกน้องนะ
ตามปกติทั่วไปพอแต่งงานแล้วสามีมักจะกลัวภรรยาสงกรานต์กลัวไหมคะ
ผมนะครับผม ก็นิดหน่อยฮะ เพราะว่าเวลาเขาโมโหเนี่ยเขาจะบ่นแบบสามสี่ชั่วโมงแบบไม่หยุดได้เก่งมาก คือโวยมาทีเดียวเลยดีกว่าง่ายกว่า
เออนิดหน่อยนะเออขี้บ่นเรื่องอะไร
แอฟถนัดถูกใจอยากอยากระบายค่ะที่ระบายอยู่แต่ว่า
แอปขี้บ่นเรื่องอะไรอ่ะสงกรานต์ เออแอปขี้บ่นเรื่องอะไรชอบแบบดูไม่ค่อยน่าบ่นเลย
ได้เรื่อยๆฮะ เหมือนนักร้องเพลงรักไปเรื่อยๆ
เออโอเค แล้วอย่างนี้งานในวงการก็ยังทำอยู่
ค่ะยังทำอยู่ค่ะ
สงกรานต์ไม่ห่วงไม่ห้าม
ไม่ห้ามค่ะ
เป็นไงล่ะ กลัวนิดหน่อยกลัวนิดหน่อย
ครับก็ผมผมเห็นเขาเขาทำงานตรงนี้มาตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็ เขาทำเพราะว่าเขาชอบจริงๆทำเพราะว่ามันเป็นเหมือนงานศิลปะได้แสดงได้ ก็ไม่อยากไปเบรกแต่ว่าก็ก็ก็บอกเขาว่าก็โตแล้วนะ งานในวงการมันเหนื่อยนะเห็นเราเห็นอยู่เบื้องหลังเราอาจจะไม่รู้ ก็อยากให้เขาเพลาลงก็ทำได้แต่ก็ไม่ต้องหนักเหมือนแต่ก่อนนะฮะ
ฉาก love scene มีห้ามไหมคะ
คงไม่ต้องห้ามนะครับเพราะเขาคงห้ามตัวเองเพราะสิบกว่าปียังไม่เคยมีเลยฉากเลิฟซีน
แต่บีก็คงดูตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจังหวะเวลา
I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold, need you, feed you, even let you hold the remote control.